เปิดกรุ cotton candy กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะมาเปิดกรุ cotton candy กันค่ะ เดี๋ยวแอมจะเริ่มตั้งแต่ใบแรกที่แอมได้น้องมาเลยนะคะ ใช่ค่ะ ใบแรกที่แอมได้น้องมานะคะ ก็คือรุ่น Poing ค่ะ นี่ ใบนี้นะคะ ตอนที่แอมได้มาเนี่ย ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ค่าตัวน้อง Poing ในสี Cotton Candy เนี่ย จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นใบแรกนะคะ สำหรับใบที่สองที่แอมได้มานะคะ ก็คือจะมาพร้อมกับน้อง Poing เลย ก็คือจะเป็นรุ่น Soft L ค่ะ นี่ Soft L นะคะ ใบนี้นะคะ ตอนที่แอมได้มาราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาถึงอีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือ นี่ค่ะ Soft M นั่นเอง Soft M นะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ อันนี้เราเดินทางมาถึงใบที่สามแล้วนะคะ ใบต่อมานะคะ ก็คือ Cotton Candy ในรุ่น Twee นั่นเองค่ะ นี่ สำหรับใบนี้นะคะ ค่าตัวน้องจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายในคอลเลกชันนะคะ Cotton Candy ของแอม ก็คือ Twee mini ค่ะ สำหรับ Twee mini นะคะ ในสี Cotton Candy นะคะ ใบนี้นะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะก็คือ คอลเลกชัน Cotton Candy ของแอมทั้งหมดค่ะ จะบอกว่า Cotton Candy นะคะ ทาง Carlyn เนี่ยเขาก็ทำออกมาทั้งหมด ห้า รุ่นนี้เลย นี่ น่ารักไหมทุกคน ดูมันแบบ มันใช้ได้จริงๆนะ แล้วมันก็น่ารักมากๆเลย นอกจากความพิเศษของสีแล้วนะคะ ในสี Cotton Candy เนี่ย ราคาค่าตัวน้องก็พิเศษกว่าสีอื่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในสี Cotton Candy นะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ย ราคาในสีนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทนะคะ ในทุกรุ่นเลยทั้ง ห้า รุ่นที่แอมพูดมา หรือแม้แต่ในเว็บไซต์นะคะ ถ้าเราไปเช็คดูในเว็บไซต์ของ Carlyn เนี่ย ราคาของสี Cotton Candy เนี่ยก็จะแพงกว่าสีอื่นอยู่ประมาณ สิบ เหรียญค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอมจะมาลองสะพายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใน ห้า รุ่นของสี Cotton Candy เนี่ยสะพายออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ
ค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็คือรุ่น Poing นะคะ สายเขาก็คือสามารถปรับสั้นยาวได้นะคะนี่ประมาณนี้หรือจะแบบปรับเป็นสั้นเลยก็ได้นะ ก็คือดึงขึ้นมาหนีบแล้วก็ผูกเชือกนะคะ ก็จะสั้นประมาณนี้เลยก็ได้เนี่ยนี่ นี่ก็ได้ก็น่ารักดี แต่โดยส่วนใหญ่ในรุ่น Poing อันนี้นะคะแอมจะใช้เป็น cross body มากกว่าค่ะ ก็คือจะแบบปรับยาวแล้วก็เป็น cross body แบบนี้ค่ะ จริงๆก็คือปรับสุดเลย นี่ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นรุ่น Soft L ค่ะ Soft L ก็คือจะใหญ่สุดเลยนะ นี่ ก็คือ feel แบบว่าเหมือนแบบสะพายย่ามอย่างเงี้ยค่ะสะพายแล้วก็จะประมาณนี้ ค่ะ ต่อมาใบนี้คือ Soft M ค่ะ นี่ไหล่ก็จะประมาณนี้ อันนี้นะคะแอมลองสะพายทั้ง Soft M แล้วก็ Soft L นะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นขนาดแบบว่าเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะคะ นี่ Soft L มี Soft M ค่ะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ twee ค่ะ นี่ จริงๆความน่ารักของ twee อันนี้คือมันต้องดึงนิดนึง ให้มันแบบว่าย่นนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ ก็จะน่ารักอยู่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Twee mini นะคะ นี่ เหมือนกันค่ะ ดึงให้มันย่นๆนิดนึง จะมีความแบบ fluffy fluffy หน่อยประมาณนี้ค่ะ ค่ะเอาลองสะพายให้ดูทั้งสองไซส์นะคะใน twee ปกติแล้วก็ twee mini นะคะ นี่ โดยส่วนตัวนะคะแอมรู้สึกว่าในรุ่น twee เนี่ยขึ้นสะพายแบบ shoulder อย่างเงี้ยจะสวยกว่าเนอะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่แอมทำก่อนหน้านี้ค่ะที่แอมบอกว่ามันสามารถทำเป็น cross body ได้อะก็คือเราต้องปรับสายให้สุดใช่ไหมคะแต่ความที่ในรุ่น twee อันเนี้ยสายเขามันค่อนข้างเล็กอะค่ะพอเราปรับเป็น cross body ปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าสายเล็กแล้วก็ไปแบบไปใหญ่ข้างล่างทีเดียวอะมันก็คือทำให้ดูแบบไม่ค่อยสมดุลไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในรุ่น twee อันเนี้ยถ้าแอมแนะนำนะแอมรู้สึกว่าขึ้น shoulder อย่างเงี้ยจะสวยแล้วก็น่ารักกว่าค่ะนี่เอ็มก็สะพายให้ดูทั้งสองรุ่นเลยนะคะเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไปประกอบการตัดสินใจกันนะคะทุกคนหรือว่าถ้าใครเลือกไม่ได้อยากเอาตำนานก็สะพายทั้งห้าใบแบบนี้ไปเลยเอาว่าก็ได้อยู่นะ <laughs> ตำนานจ๋าๆไปเลยค่ะทุกคน
โดยส่วนตัวแอมก็รู้สึกว่าถึงแม้จะเป็นแบบสี cotton candy เป็นสีแบบขนมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ยากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่สีเขาอะมันออกเป็นพาสเทล fade fade อะค่ะมันออกแบบ matte matte อะมันไม่ใช่ว่าแบบสีแบบเออฉูดฉาดอะเพราะฉะนั้นแอมก็รู้สึกว่ามันก็ง่ายในการใช้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าได้ง่ายกับทุกชุดค่ะ ค่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ชอบในแบบสี cotton candy ชอบในความพาสเทลตะมุตะมิเนี่ยก็ไปตามเก็บกันได้นะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้แอมก็ยังเห็นทาง Carlyn เขาก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะคะ หรือแม้แต่ในแอปในแอปวันสยามก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ทั้ง ห้า รุ่นนี้ก็ลองไปตามเก็บกันดูได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะพูดคุยกับแอมนะคะ ก็สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะก็ครั้งนี้แอมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าแอมจะมารีวิวมา unbox หรือว่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆในเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามแอมด้วยนะ ไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปไหนดีนะ